วันนี้เราจะมาหาค่าของการคูณกันแบบนี้นะคะ ที่เป็น summation ของผลคูณแบบนี้นะคะ โดยที่เรารู้ว่าพจน์สุดท้ายเป็น 8 นะคะ รู้ว่าพจน์สุดท้ายเป็น 8 นะคะ summation ของเราวันนี้ก็คือ i บวกด้วย 1 คูณด้วย i กำลัง 2 ลบด้วย 1 นะคะ summation ของ i บวกด้วย 1 คูณด้วย i กำลัง 2 ลบด้วย 1 เมื่อ i เท่ากับ 1 ถึง 8 นะคะ สำหรับความรู้ที่เราต้องมีวันนี้ก็คือเราต้องจำสูตรของ sum i sum i กำลัง 2 และก็ sum i กำลัง 3 ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืม sum ของค่าคงตัวมีค่าเป็นเท่าไหร่นะคะ c คูณด้วย n ค่ะ อย่าลืม สำหรับวันนี้เรามาลองฝึกด้วยกันนะคะ คนเดียวก็ได้ เอาต่อมาจากโจทย์นะคะ เรายกมาเลยนะคะ เราไม่สามารถ take sum เข้าในสูตรแบบนี้เลยได้นะคะ เราไม่มีทฤษฎีบทรองรับ ดังนั้นเราต้องทำอะไรนะคะ หาผลคูณของทั้งสองตัวนี้ก่อนนะคะ เราหาได้เป็นเท่าไหร่นะคะ เป็น i กำลัง 3 บวกด้วย i กำลัง 2 ลบด้วย i ลบด้วย 1 นะคะ ได้เป็นแบบนี้เรียบร้อย เราก็คิดถึงทฤษฎีบท 7 นะคะ ด้วยการกระจาย summation เข้าไปข้างในกลายเป็น ตัวนี้กระจายเข้าเป็น sum i กำลัง 3 กระจายเข้าตัวที่ 2 เป็น sum i กำลัง 2 กระจายเข้าไปที่ i กลายเป็น sum i แล้วก็กระจายเข้าไปที่ 1 กลายเป็น sum 1 อย่าลืมเครื่องหมายที่อยู่ข้างหน้าจำนวนของเรานะคะ ตรงนี้เป็นบวก ลบ แล้วก็ลบ ห้ามลืมนะคะ FC ทุกคน ถัดมาเราจะแทนค่าของ sum i กำลัง 3 จากสูตรตรงนี้นะคะ ว่า sum i กำลัง 3 คือ n คูณด้วย n บวก 1 ทั้งหมดส่วนด้วย 2 อย่าลืมนะคะ ทั้งหมดยกกำลัง 2 ด้วยนะคะ เราก็แทนเลยนะคะ n ของเราตอนนี้พจน์สุดท้ายเป็น 8 ก็จาก n เป็น 8 นะคะ ดูด้านนี้ 8 ด้านนี้ n ถัดมา n บวกด้วย 1 ก็ 8 บวกด้วย 1 ตอนนี้ n ของเราเป็น 8 นะคะ ในการแทนสูตรอย่าพลาดนะคะ เราแทนเรียบร้อยก็อย่าลืมทั้งหมดกำลัง 2 ถัดมา sum i กำลัง 2 ก็เป็นสูตรนี้ เจอ n เมื่อไหร่ใส่ 8 นะคะ ห้ามลืมนะคะ ตรงนี้เป็น 16 เพราะ 2 คูณ 8 เป็น 16 เพราะสูตรคือ 2 คูณด้วย n เพราะ 2 คูณ 8 เป็น 16 เสร็จแล้วอย่าลืมบวกด้วย 1 นะคะ แล้วก็ทั้งหมดหารด้วย 6 ถัดมา sum i เฉยๆของเราตรงนี้เป็นสีแสด สีแสดไหมคะ หรือสีแดงก็ได้นะคะ แทนสูตรให้เรียบร้อย แล้วก็อย่าลืมลบ cn ของเรา c ของเราเป็นเท่าไหร่นะ ค่าคงตัวเป็น 1 n เป็น 8 ก็ 1 คูณ 8 เป็น 8 ต่อไปก็ดำเนินการในวงเล็บนี้ได้แบบนี้นะคะ แต่ละตัวแล้วก็ดำเนินการบวกลบตามลำดับนะคะ จากซ้ายไปขวาได้คำตอบแบบนี้ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันดี FC See you.